สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบปะกันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาพบกับนักเรียนวิชาศิลปะนะคะ วิชาศิลปะ วันนี้คุณครูจะมีงานให้นักเรียนหนึ่งชิ้น แต่ว่าจะพิเศษกว่าเพื่อนก็คือ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนวาดรูปเข้าประกวดนะคะ เข้าประกวด ให้นักเรียนวาดใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะ กระดาษ เอ สี่ นะคะ ไม่ใช่ใส่สมุดวาดรูปนะ ใส่กระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะคะ นักเรียน ใส่กระดาษ เอ สี่ พร้อมเขียนหัวข้อ หัวข้อก็คือการอนุรักษ์น้ำ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้น แล้วก็ชื่อโรงเรียนนะคะ เขียนแบบนี้เลยนะคะ นักเรียน เพราะว่าคุณครูจะส่งเข้าประกวด คือเอาผลงานนักเรียนส่งเข้าประกวดกับโครงการนะคะ กับโครงการโครงการที่อนุรักษ์น้ำนะคะ คือว่าทำทำทุกโรงเรียนไปประกวด ส่งไปประกวดรับรางวัลนะคะ ให้นักเรียนวาดสวยงาม เอาที่นักเรียนวาดแบบสวยอ่าออกแบบเอง ให้นักเรียนออกแบบเองว่าการอนุรักษ์น้ำอรุณการอนุรักษ์น้ำยังไงนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปวาดรูปการอนุรักษ์น้ำมานะคะ ใส่กระดาษ เอ สี่ พร้อมเขียนหัวข้อแล้วก็ชื่อชั้น แล้วก็ชื่อโรงเรียนนะคะ นักเรียนใส่ เอ สี่ นะคะ ย้ำว่าใส่ เอ สี่ แล้วก็ให้สวยที่สุดที่นักเรียนทำนะคะ พร้อมระบายสีนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนออกแบบมาว่าการอนุรักษ์น้ำมีวิธีไหนบ้าง ให้นักเรียนวาดออกมานะคะ ให้สวยงาม พร้อมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูเช่นเคยนะคะ คุณครูก็จะเช็คชื่อให้คะแนนสำหรับผลงานชิ้นนี้คุณครูจะให้นักเรียนส่งสิ้นเดือนนะคะ เก็บไว้ให้ดีนะคะ เพราะคุณครูจะส่งทางไปรษณีย์ไปให้กับโครงการเพื่อที่จะไปเข้าประกวดอีกทีนะคะ ว่าใครจะได้รับรางวัลบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ